ครับมาแอบดูช่างกรนะฮะ ทำสี เอ้าสวัสดีช่างกร จะจัดการแล้วนะจะพ่นแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับเดี๋ยวพ่นนะครับ
โอ้โหนะฮะ
พ่นวันนี้ครับบ่ายครับบ่าย
ซีลฮะซีล นี่ฮะซีลก็ต้องแปะนะฮะ แปะขอบๆนะฮะรอบๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดู พ่นสีฮะพ่นเสร็จเรียบร้อยครับ ลูกค้าต้องการเข้มๆนะเทาแลมโบเข้มๆแล้วก็ เข้มสุดเท่านี้ดีกว่านะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ก็ มันจะดำไปเลย นี่เข้มสุดแล้วนะครับ เพราะว่ามัน อย่างว่าครับมัน ถ้าไปโดนแดดอย่างเงี้ยมันก็จะสีจางขึ้นแต่คือว่ามันก็จะเข้มนะครับเพราะว่า คันนี้เราผสมเข้มมากนะครับ ก็ถอดพ่นเหมือนวันนี้ออสนะฮะอาทิตย์นะฮะอันนี้อาทิตย์ ปี2010 2009 2010เนี่ย มันก็จะดูเข้ม นี่ก็ถือว่าอยู่กับแสงแล้วแต่คือว่าถ้าออกแดดก็จะสว่างกว่านี้ แต่คือว่าก็จะเข้มนะฮะเพราะว่า เราผสมเข้มไปแล้วนะครับลูกค้าความ สนองความต้องการลูกค้า <laughs> จากสีน้ำตาลนะฮะ ตามขอบแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะนี่เราไม่ได้ปิดเราพ่นเต็มขอบนะฮะ นี่ก็เต็มขอบนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวพ่นอะไรถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับหรือว่า ถ้าผมตัดต่อคลิปผมก็ตัดต่อต่อเนื่องไปเลย ครับ อันนี้ก็บอกไว้ก่อน เพิ่งฝึกตัดนะ โอเคครับ เยี่ยมชมช่างกรนะเนี่ย <laughs> ตกใจหมดเลยนะ ตกใจนะ งานบางส่วนถ้าไม่ผ่านแล้วก็ถึงพ่นไปแล้วเราก็เก็บเพิ่มนะฮะอย่างนั้นนะโป๊ะนะฮะ เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วฮะก็เดี๋ยวพ่นเสร็จเคลือบแลกเกอร์อย่างดีนะฮะ ก็ให้มันเงานะฮะแล้วก็ประกอบบางครั้งมีผิดพลาดบ้างฮะ กระเทาะนู่นกระเทาะนี่แล้วก็แก้ให้หมดเลยนะฮะ งานละเอียดนะฮะ ลูกค้า ทำอย่างดีแล้วก็เราก็ทำให้ละเอียดเลยนะครับให้คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปนะครับ ก็คลิปตอนจบเดี๋ยวเราไปหา location สวยๆนะครับ เดี๋ยวจะดูว่าไปที่ไหนนะฮะไปกับช่างกรนะช่างกรโอเคไหม โอ้เสียงดังเลยช่างกร เราไม่ได้ติดไอตัวดูดเสียงไงนะ เดี๋ยวไปหา location สวยๆนะฮะ โอ้ยนี่ทำไปแล้วลูกค้าบอกสีดำก็ได้ไม่เป็นไรทำสีไปแล้วไม่เป็นไร อ่ะ เราทำงานไวนะฮะแป๊บเดียวนะฮะ ก็แค่นี้ก่อนนะฮะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวเราสรุปให้อีกทีนึงเนาะ โอเคครับ
I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, baby.
I see stars in your eyes. 和你一起，我不再怀疑。